สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nack Knowledge ผอมแต่มีพุงออกกำลังกายยังไงดี ไปดูกันเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ค่ะ ผอมแต่มีพุงนะคะ หรือเรียกว่า skinny fat เป็นกลุ่มคนที่มีน้ำหนักโดยรวมไม่ได้เกินมาตรฐานนะคะ รูปร่างภายนอกมองเผินๆ ก็จะมีรูปร่างที่ดีสมส่วน ใบหน้า แขน ขาเพรียว แต่มีส่วนของท้องนะคะ หรือพุงที่บวมยื่นออกมา หรือป่องออกมาเล็กน้อยนะคะ ไม่เรียบแบนสวยเหมือนคนที่มีหุ่นดีตามปกติ จึงทำให้เป็นปัญหาว่าจะต้องออกกำลังกายยังไง หรือดูแลตัวเองยังไงเพื่อที่ว่าจะลดขนาดเฉพาะส่วนของพุงอย่างได้ผลนะคะ โดยไม่ส่งผลต่อรูปร่างส่วนอื่นๆของร่างกายให้มากนะคะ ค่ะ ไปดูสาเหตุของการเป็นคนผอมแต่มีพุงกันนะคะ ข้อแรกนะคะก็คือ ทานอาหารที่มีปริมาณของน้ำตาลมากเกินไป บางครั้งนะคะ การเป็นคนที่มีรูปร่างผอม ทานเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน จึงอาจทำให้เผลอตามใจปาก ทานอาหารหวานมากเกินไป ยิ่งเห็นว่าทานแล้วรูปร่างยังผอมอยู่ น้ำหนักยังขึ้น จึงทานอาหารหวานมากยิ่งขึ้น แต่จริงๆแล้วนะคะ อาหารหวานอย่างเช่น ขนมปังเบเกอรี่ หรือน้ำแข็งใส บิงซู ขนมไทยต่างๆนะคะ เป็นอาหารที่ทำให้เกิดไขมันสะสมที่ท้องได้ง่ายกว่าอาหารที่มีไขมันสูงซะอีกนะคะ ข้อสอง เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่เราดื่มมากเกินไป ก็ทำให้เกิดอาการท้องบวมท้องยื่นได้เช่นกันนะคะ โดยเฉพาะเครื่องดื่มอย่างเช่น วิสกี้ เบียร์ วอดก้า หรือค็อกเทล เป็นเครื่องดื่มที่ทำให้เกิดการสะสมไขมันไว้ที่หน้าท้องได้มากเช่นกันค่ะ สาเหตุข้อที่สามนะคะ ก็คือการอดอาหารอย่างกระทันหัน หรือทานอาหารน้อยเกินไป ไม่ใช่ช่วยลดไขมันในร่างกายแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็เป็นการทำให้ร่างกายได้ดึงพลังงานจากกล้ามเนื้อมาใช้แทน ทำให้กล้ามเนื้อฟีบเล็กลง ร่างกายขาดความแข็งแรงไปมากกว่าเดิมเสียอีกค่ะ สาเหตุข้อที่สี่นะคะ ก็คือการออกกำลังกายอย่างไม่ถูกวิธี นั่นคือการออกกำลังกายมากเกินไป บวกกับรับประทานอาหารเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกายน้อยเกินไป อาจทำให้ร่างกายไปดึงพลังงานจากมวลกล้ามเนื้อมาใช้ในการออกกำลังกาย แทนการดึงเอาไขมันส่วนเกินมาใช้นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ อย่าลืมว่าหากคิดจะออกกำลังกาย การรับประทานอาหารให้ร่างกายได้รับพลังงานอย่างเพียงพอต่อการออกกำลังกายนะคะ เป็นเรื่องสำคัญเช่นกันนะคะ ค่ะไปดูนะคะว่าวิธีการออกกำลังกายของคนที่มีผอมแต่มีพุง มีด้วยกันสองข้อนะคะ ข้อแรกก็คือ ก่อนอื่นก็ต้องเข้าใจว่าแม้ว่าเราจะมีรูปร่างที่ผอมเพรียวอยู่แล้วนะคะ น้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานตามปกติแล้ว แต่ก็ยังต้องออกกำลังกายให้เป็นกิจวัตรนะคะ สำหรับคนที่ผอมแต่มีพุง อาจเน้นการออกกำลังกายด้วยการเล่นเวท นั่นก็คือการเน้นการออกกำลังกายเฉพาะส่วน เพื่อเป็นการเน้นการสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรงมากขึ้น สามารถเล่นเวทได้ทั่วทั้งร่างกาย โดยไม่ต้องเน้นที่ส่วนของหน้าท้อง แต่อย่างเดียวก็ได้นะคะ เช่น การยกดัมเบล ลูกตุ้มน้ำหนัก หรืออาจอยากเล่นหน้าท้องก็สามารถออกกำลังกายท่าบริหารได้หลายอย่างค่ะ ข้อสองนะคะ ก็คือการออกกำลังกายด้วยวิธีคาร์ดิโอแบบ hiit เป็นการออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอที่มีการกระตุ้นการเผาผลาญพลังงานในร่างกายนะคะ โดยเน้นการออกกำลังกายหนักสลับเบาในช่วงระยะเวลาที่กำหนด วิธีนี้นะคะก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อไปพร้อมๆกับการเริ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายไปด้วย เราสามารถหาวิดีโอการออกกำลังกายแบบ hiit แล้วออกกำลังกายตามไปด้วย เพื่อการออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะ ไม่น้อยหรือไม่มากจนเกินไป แต่การออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างหนักหนาสาหัสสำหรับคนที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย หรือแม้แต่คนที่ออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นประจำก็ยังเหนื่อยหอบค่ะ เพราะเป็นการออกกำลังกายอย่างเข้มข้นต่อเนื่องไม่หยุดเป็นเวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีนะคะ ดังนั้นนะคะ นอกจากจะต้องค่อยๆลองทำไปเรื่อยๆ โดยไม่ฝืนตัวเองมากจนเกินไปแล้วนะคะ ยังต้องกำหนดจำนวนครั้งในการออกกำลังกายแบบ hiit ไม่เกิน สาม ครั้งต่อสัปดาห์ เพื่อปล่อยให้ร่างกายได้พักผ่อนและทำการซ่อมแซมกล้ามเนื้อบางส่วนที่ใช้งานอย่างหนักหน่วงนั่นเองนะคะ ข้อปฏิบัติอื่นๆของคนที่ผอมแต่มีพุง นอกจากจะออกกำลังกายที่เหมาะสมแล้วนะคะ ก็ควรปฏิบัติตัวให้เหมาะสมด้วย มีด้วยกันสี่ข้อนะคะ ข้อแรกก็คือการทานอาหาร อาจจะไม่ถึงกับต้องนับแคลเหมือนกับคนที่อยากลดน้ำหนักอย่างจริงจังนะคะ แต่เพียงแค่ลดการบริโภคอาหารที่มีน้ำตาลสูงลง เช่น เครื่องดื่ม ขนมหวาน รวมถึงคาร์โบไฮเดรตอื่นๆ เช่น ข้าวขาว แป้งขาว เส้นก๋วยเตี๋ยว แป้งพิซซ่า รวมไปถึงอาหารประเภททอด และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ข้อปฏิบัติที่สองนะคะ ก็คือเพิ่มการทานอาหารประเภทโปรตีนให้มากขึ้น เพื่อช่วยให้ร่างกายสร้างกล้ามเนื้อที่แข็งแรงได้มากขึ้น ยิ่งได้ผลดีนะคะ เมื่อออกกำลังกายไปด้วย แล้วก็ควรเน้นการทานปลาไข่ขาวเนื้อไก่ค่ะ ข้อปฏิบัติที่สามนะคะ ก็คือหากเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำอยู่แล้วนะคะ อาจจะต้องปรึกษาเทรนเนอร์หรือหาความรู้เพิ่มเติม ว่าการออกกำลังกายของเรามีข้อผิดพลาดตรงไหน มีส่วนที่ควรต้องเน้นมากกว่าเดิมหรือไม่นะคะ ข้อปฏิบัติที่สี่นะคะ ก็คืออย่าลืมนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพราะหากร่างกายอ่อนล้าเกินไป นอกจากจะออกกำลังกายไม่ไหวแล้ว การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอก็ก่อให้เกิดอาการเครียด อ่อนเพลีย ซึ่งเป็นสาเหตุของไขมันสะสมที่พุงค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ คนที่ผอมแต่มีพุง อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้กันด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อยากชมคลิปใหม่ๆนะคะ กดติดตาม สำหรับวันนี้ Nack Knowledge ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ